่วงผู้บริหารสนทนารายการรอบรู้วเสมาในช่วงผู้บริหารสนทนาเช้าวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนะครับในฐานะโฆษกการไฟฟ้านครหลวงครับคุณจตุรงสุริยาสินนะครับมาสนทนากับเราครับเรื่องของประเด็นการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับตอนนี้ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับครับท่านครับเรื่องของการคืนเงินหลักประกันการใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับยังมีผู้คนเข้าใจผิดสับสนกันวุ่นวายพอสมควรครับท่านท่านช่วยอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นิดนึงครับว่าเป็นยังไงฮะครับก็ตอนนี้ก็มีแชร์ไปในโลกโซเชียลมีเดียจำนวนมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคืนเงินประกันแล้วจะมีปัญหานะฮะไม่ก็เลย ก็เลยจะขอชี้แจงอย่างนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือหลังจากที่ผู้ใช้ไฟได้คืนเงินประกันไปแล้วเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับผู้ใช้ไฟนะครับการบริการทุกอย่างของการไฟฟ้านครหลวงนะครับยังเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อมบำรุงระบบไฟฟ้าการเปลี่ยนมิเตอร์ชํารุดหรืออะไรต่างๆนะฮะไม่ไม่ได้มีประเด็นนะกรนี้ประเด็นก็คือเนื่องจากว่าความคาดเคลื่อนในการสื่อสารอย่างเช่นคําว่าเ หลักประกันการใช้ไฟฟ้านะครับคือหลักประกันการใช้ไฟฟ้าแต่เอ่อมักจะไปพูดกันว่าคืนหลักประกันมิเตอร์นะครับพอพอประโยคคําว่าคือหลักประกันมิเตอร์ก็เลยเป็นกังวลว่าจะไม่ดูแลให้ในเรื่องของระบบไฟฟ้าครับครับอืมทีนี้ขั้นตอนการลงทะเบียนซึ่งจริงๆเราเปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่เมื่อวันที่25หมีนาคมแล้วใช่ไหมครับครับมันจะต้องทํำยังไงบ้างครับแล้วก็ใช้หลักฐานอะไรยังไงฮะ สําหรับการไฟฟ้านครหลวงขั้นตอนค่อนข้างง่ายมากนะครับณวันนี้นะครับเวันนี้ก็เพิ่งผ่านไปได้เพียงสองวันนะครับมีผู้ลงทะเบียนแล้วเทะลุหนึ่งล้านลายแล้วครับแล้วก็มีเงินที่ได้ส่งคืนให้กับประชาชนไปแล้วถึงสองพันห้าร้อยล้านบาทนะครับครับในยอดทั้งหมดของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยจะมีผู้ได้สิทธิ์ประมาณสามจุดแปดห้าล้านลายนะครับตอนนี้ คืนแล้วหนึ่งล้านลายนะครับ <c oughs> วงเงินทั้งหมดเนี่ยหนึ่งืสามันห้า้ยแปดสิบล้านบาทตอนนี้คืนไปแล้ว2องพันห้ารอยล้านบาทนะครับครับ <c oughs> สำหรับสิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์นะครับก็คือประเภทที่1บ้านอยู่อาศัยและประเภทที่สองกิจการขนาดเล็กนะครับ <c oughs> วิธีสังเกตว่าเราจะได้มีสิทธิ์หรือเปล่านะครับไปดูที่มุมด้านขวามือของใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจําเดือนนะครับตรงนั้นจะเขียนว่า ประเภทการใช้ไปหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองและหนึ่งจุดสามกลุ่มนี้คือประเภทหนึ่งได้คืนทั้งหมดหรือเขียนว่าประเภทสองจุดหนึ่งสองจุดสองก็คือประเภทสองกิจการขนาดเล็กได้คืนทั้งหมดเช่นกันครับการลงทะเบียนง่ายมากครับเเราทางทางการไฟนครหลวงเนี่ยเราเปิดลงทะเบียนที่ช่องทางออนไลน์นะครับฮถ้าใครมีแอปพลิเคชันของการไฟฟ้านครหลวงชื่อแอปพลิเคชันว่า mea smart life นะครับตรงนี้ครับเข้าไปในแอปลงทะเบียนได้ทันทีเลยนะมันมีมันจะมีปุ่มคลิกว่าลงทะเบียนคืนเงินประกันนะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวงก็ได้นะครับเว็บไซต์ mba.or.th นะฮะอันนี้ก็จะมีให้ลงทะเบียนได้นะครับหรือที่ใครเล่น f a c e b o o k นะครับเข้าไปที่ facebook การไฟฟ้านครหลวงก็สามารถลงทะเบียนได้ ใครที่ใช้ทวิตเตอร์นะครับก็เป็นทวิตเตอร์แอดเมเออนเดอร์สกร์นิวสนะครับก็ได้เช่นกันหรือใครที่เล่นไล n e นะครับแอดไลน์เข้ามาเลยครับ Line แอดเมเอไทยแลนนะครับก็ลงทะเบียนได้แต่หากผู้ใช้ไฟนะครับดูแล้วมันยังยุ่งยากรอใบแจ้งค่าไฟฟ้าที่ส่งให้บ้านท่านนะครับรบประจำเดือนที่ที่ได้รับอยู่นะจะมีข้างใต้สุดเลยจะมี QR Code เล็ก นะฮะสี่เหลี่ยมเล็กๆเป็น QR code เอามือถือสองเลยครับครับแล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ที่มือถือได้ทันทีนะครับอันนี้ก็สะดวกนะครับเเวลาลงทะเบียนง่ายมากครับเขาถามคำถามแรกครับให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเท่านั้นเองกรอกแค่นี้ครับมันระบบมันจะประมวลผลทันทีเลยว่ามีฐานข้อมูลของบัตรประชาชน ที่ฐานข้อมูลหลักประกันของการไฟฟ้าไหมถ้ามันตรงงานปุ๊บมันจะขึ้นจํานวนเงินขึ้นมาทันทีเลย mm hmm. แต่ถ้ามันไม่ตรง mm hmm. หาไม่เจอเขาจะถามคํถาถา,ถามต่อไปว่ากรุณากรอกชื่อนามสกุลนะฮะ, mm hmm. ะ,ฮะหรือกรุณากรอกรหัส mm hmm. บัญชีแสดงสัญญาหรือหมายเลข C.A. นะะคราวนี้ mm hmm. บัญชีสัญญาหรือหมายเลข C.A. เนี่ยก็ไปดูที่ใบแจ้งค่าไฟฟ้านะครับมัน oh. จะมีเขียนว่าหมายเลข แสดงสัญญาหรือหมายเลข CA เป็นตัวเลขเก้าหลักนะไอ้ให้เอาตัวเลขเก้าหลักเนี่ยมากรอกก็ได้เช่นกันนะครับเมื่อเมื่อทุกอย่างครบถ้วนนะครับมันจะมีการขึ้นเงินขึ้นมานะครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่ท่านก็ตอบว่าตกลงยืนยันขอคืนนะเขาก็จะถามว่าให้ให้เลือกสามช่องทางในการคืนเงินช่องทางแรกนะครับครับบัญชีพร้อมเพลงมีไหม นะฮะก็ติ๊กว่าถ้ามีก็ติ๊กไปแต่บัญชีพร้อมเพย์นี้จะต้องผูกกับบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับ<ะ>ถ้าเป็นพวกที่ผูกกับมือถือใช้ไม่ได้นะครับครับอ่า<ะ>หรือช่องทางที่สองเป็นบัญชีธนาคารมีไหมธนาคารที่ร่วมรายการก็จะมีธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกสิกรไทยนะครับ<ะ>ถ้ามีก็กรอกหมายเลขบัญชีสิบหลักเข้ามาแต่หมายเลขบัญชีตรงนี้จะต้องเป็นหมายเลขบัญชีของเจ้าของหลักประกันนะครับ จะ <พ uka> เป็นหมายเลขบัญชีคนอื่นไม่ได้นะครับ,รบทีนี้ตอบแล้วไม่ตรงก็ไม่คืนครับ <c oughs> ทีนี้นท่านครับ <c oughs> มีคําถามตรงนี้นิดหนึ่งครับพอดีท่านพูดถึงเรื่องนี้พอดี <c oughs> กรณีที่คนที่เขาทําเรื่องเอาไว้เนี่ยแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ <c oughs> หรือว่าอาจจะเป็นกรณีของที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนผู้เขาไม่อยู่แล้วเขาไม่ได้ทํากิจการนั้นแล้วอะไรเงี้ยเลกไปแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะทํำยังไงฮะัท่านนจะตรวจสอบยังไงครับในกรณีแรกนะครับผู้ที่ วางหลักประกันแล้วเสียชีวิตนะครับ<ะ>ง่ายมากครับก็ตุทายาดนะครับแสดงตัวออกมานะครับ,รบหรือใบมรณะบัตรนะครบบับกับกับการแสดงว่าตัวเองเป็นทายาดนะครับ,รบสมมุติว่าคนเสียชีวิตมีลูก3ามคนนะ ลูกสามคนนี้ก็แสดงความยินยอมให้ทายาทคนนี้มาเอาเงินที่การไฟฟ้าได้เช่นกันครับแต่อันนี้ลงทะเบียนออนไลน์ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องไปติดต่อที่การไฟฟ้า<อ>นะครับแล้วก็ในการติดต่อที่การไฟฟ้าช่วงนี้เราสงวนติดนะครับที่เราจะไม่รับติดต่อเรื่องการคือหลักประกันเนื่องจากการเราป้องกันเรื่องโควิดคะไม่อยากให้คนมาเยอะก็ต้องรอ,องให<น>้ผลระยะนี้ไปก่อน ใช่ครับเราให้เหตุการณ์ทุเราลงนิดนึงเราเราถึงจะประกาศเปิดการการที่จะเดินทางไปที่การไฟฟ้าครับช่วงนี้เรา<ะ>ไม่รับบริการคือขอคืนเงินหลักประกันที่การไฟฟ้าแต่บริการอื่นๆยังยังได้อยู่นะครับไปชำระเงินยังได้ไปขอไฟใหม่ยังได้ติดต่อแก้ไฟฟ้าขัดข้องหรือเรื่องอื่นๆยังได้อยู่ครับยกเว้นส่วนนี้ส่วนเดียวใช่ครับครับ,รบอันนี้มีช่องทางหนึ่งนะฮะที่เป<ะ>็นช่องทางแนะนําก็คือการไปคืนเงินที่ เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เซเว่นอทั่วประเทศเลยนะ,ะฮะ,ะวิธีการก็ง่ายหลังจากลงทะเบียนแล้วมันจะมีช่องทางว่าบัญชีพร้อมเพย์ไม่มีบัญชีธนาคารก็ไม่มีอ่าก็ติ๊กไปที่เคาน์เตอร์เซอรวิสของเซเว่นะะอีเลเว่นถ้าเราติ๊กตรงนี้สักระยะหนึ่งมันจะมีแมสเซจ s อ s s มาที่มือถือท่านะนะฮะจะบอกหมายเลขพินโค้ดเป็นตัวเลขหหลักนะครับให้จดเอาไว้นะครับแล้วก็อีกสามวันก็ไปที่เคาน์เตอร์ ของเซเว่นนะครับแล้วก็นําบัตรประชาชนนะฮะกับเจ้าของหลักประกันต้องไปด้วยตัวเองนะครับ,รบแล้วก็ไปแสดงตัวเขาจะเอาบัตรประชาชนเนี่ยเสียไปที่เครื่องเขาแล้วเขาก็จะถ่ายลูกสแกนใบหน้าว่าตรงจริงไหมนะฮะไม่ใช่ตัวปลอมนะะแล้วก็ก็จะขอถาม,มรหัสพินโค้ดหกหลักตรงนี้เมื่อตรงกันทุกอย่างให้เงินสดทันทีแต่เงินสด,สดที่ให้เนี่ยไม่เกินห้าหมื่นบาทนะครับตอนน่อแต่คน อันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกครับอันนี้คือรับได้ที่เคาน์เตอร์์วิสเลยใช่ไหมฮะใช่ครับเพราะนั้นการไฟฟ้ามีเพียง3มช่องทางฮะไปรับพร้อมเพย์บัญชีธนาคารแล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสเราไม่เราไม่ได้จ่ายเงินสดที่หน้าเคาน์เตอร์ของการไฟฟ้านะครับไม่มีนะครับแต่ว่าในในส่วนของเคาน์เตอร์์วิสหมายความว่าเราเราต้องกรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเอาหลักฐานพินโค้ดไปยืนยันไม่ได้ไม่ได้ไปให้เขากรอกให้อะไรอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ครับต้องลงทะเบียนออนไลน์ก่อนครับครับเพราะฉะนั้นการลงทะเบียนออนไลน์ไม่ว่าจะช่องทางไหนที่ผมได้้กลล่าววไปแนะครับ เมื่อมันสรุปเป็นจํานวนเงินออกมาแล้วท่านตอบตกลงที่จะรับเขาก็จะถามว่าจะรับเงินที่ช่องทางไหนออมเพย์ก็ได้ธนาคารก็ได้เซเว่นอีเลเว่นก็ได้เลือกมาแต่ไม่ต้องไปยืนสมัครหน้าเซเว่นนะครับเขาไม่รับนะครับครับขอย้อนขอย้อนกลับมาทวนอยู่สักเรื่องหนึ่งครับครับท่านที่อาจจะไม่สะดวกกับการใช้ระบบออนไลน์ทั้งปวง ท่านมักจะมีคำถามอันเนี้ยว่า<ะ>เจะทำยังไงดีสำหรับฉันที่ใช้โทรศัพท์ไม่เป็นใช้ไม่รู้จักออนไลน์คอมพิวเตอร์ใช้ไม่เป็นเลยครับท่านต้องทำอย่างไรครับเอ,อทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับเราเปิดช่องทางพิเศษเป็นเฉพาะกิจให้เราเข้าใจครับมีหลายๆาท่านออทำออนไลน์ไม่เป็นจริงๆนะฮะโทรศัพท์ครับเอากระดาษปากกามาจดนะครับหมายเลขศูนย์สองสองห้าหกสาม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  นะครับหมายเล็กเดียวเลยครับ0 2 2 5 6 3 3 3 3เรามีอัตโนมัติ50คู่สายนะครับที่จะช่วยรับบริการเรื่องนี้แต่การบริการทางโทรศัพท์นะฮะเราบริการเฉพาะวันทำการนะครับเริ่มตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง15.30นอในเวลาทำการเท่านั้นครับแต่ถ้าจะลงทะเบียนออนไลน์เนี่ยได้24ชั่วโมงเลยตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มอำนวยความสะดวกแต่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกประชาชนนิดนึงว่าการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยจะมีสิทธิ์ของผู้ใช้ไฟที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการเท่านั้นนะครับครับใครที่อยู่นอกเหนือสามจังหวัดนี้ไม่ต้องโทรเข้ามานะครับเพราะว่าทุกวันนี้เรารับสายเนี่ยเป็น ลูกค้าของการไฟ้าส่วนภูมิภาคครึ่งครึ่งเลยฮะเ <laughs> พราะว่าเ <laughs> พราะว่าตรงนี้ต้องต้องขอความกรุณาครับยิ่งท่านโอลเข้ามาเยอะลูกค้าของการไฟฟ้านครหลวงก็คู่สายเต็มมะครับเ <c oughs> ขาขบ่นมาว่าโทรไม่ได้ปรากวดเราเช็คสถิติแล้วเป็นการไฟฟ้าภูมิภาคโทรเข้ามาครึ่งครึ่งครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการใช่ครับห้าสิบคู่สายที่ว่าหมาเลขสุดทุมธานีนครปฐมไม่เกี่ยว อันนั้นต้องไปติดต่อการไฟฟ้าภูมิภาคครับซึ่งช่องทางลงทะเบียนจะคนละแบบกับการไฟฟ้านครหลวงครับอ๋อครับย้ำอีกทีนะครับ50คู่สาย8โมงเชา้าถึงบ่าย3มงครึ่งจันถึงสุกเนี่ยนะฮะคือ0 2 2 5 6 3 3 3 3้นะครับ,33 33รบใช่ครับ02-256-3333เฉพาะผู้ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนนทบุรีแล้วก็สมุทรปราการเท่านั้นนะฮะ ใช่ครับทั้งลงทะเบียนออนไลน์เช่นกันนะครับที่ผมบอกว่ามีเว็บไซต์มี Facebook ทวิตเตอร์ต้องเป็นนครหลวงอย่างเดียวครับเพราะว่าถ้าเป็นภูมิภาคเข้ามาแล้วข้อมูลสับสนเลยครับมันม,มันมันคนละคนละพื้นที่กันครับครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมผมขออนุญ,ญาตนิดหนึ่งครับว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่อาจจะมีข้อสงสัยเนี่ยนะฮะอาจจะโทรศัพท์มาฝากคําถามเอาไว้ได้นะฮะที่ที่สถานีแห่งนี้นะฮะหมายเลขของเราคือ0-23545 7 1 2นะครับ 02-354-5712ทิ้งคำถามไว้หลังไหม่นะครับเผื่อจะนำมาถามท่านผู้ช่วยผู้ว่าการในช่วงนี้ได้ครับกับยินดีครับท่านครับ,รบในกรณีนี้นี่เราไม่แนะนำให้ไปที่สำนักงานเลยใช่ไหมครับใช่ครับในในช่วงแรกเนี่ยเราขอขอความกรุณาว่าไม่ให้ติดต่อนะครับปรากฏว่าหลังจากเปิดลงทะเบียนเนี่ยมีผู้ใช้ไฟไปติดต่อที่การไฟฟ้า18เขตเนี่ยวันนั้นเรานับเมื่อวานเมื่อวันพืนนะฮะทกว่าลนา นะฮะเราเป็นห่วงเรื่องเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้นะครับเราเราก็ติดป้ายเลยครับว่าเราไม่รับบริการจริงๆต้องขออภัยนะฮะสำหรับผู้ที่เดินทางมานะครับเนื่องจากว่าถ้าเราปล่อยให้ยออไม่มีการเข้าไปในตึกเข้าไปลงทะเบียนเนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นขอร้องครับลงทะเบียนออนไลน์สะดวกท่านลงไม่ได้ท่านโทรศัพท์ครับให้ลูกให้หลานช่วยลงให้ นะครับไม่จําเป็นต้องลงด้วยตัวเองนะฮะให้ลูกให้หลานช่วยลงทะเบียนก็ได้แต่การกรอกข้อมูลเนี่ยจะต้องเป็นข้อมูลของเจ้าของหลักประกันผมยกตัวอย่างหมายเลขบัตรประชาชนต้องใช้หมายเลขบัตรประชาชนของเจ้าของหลักประกันนะครับ,รบอย่าไปเอาเอาใช้ให้ลูกไปลงลูกเอาบัตรประชาชนตัวเองไปลงอย่างนั้นไม่ได้นะครับข้อมูลจะค้นหาไม่เจอครับครับอีกคําถามหนึ่งครับท่านครับว่า เงินจะได้เมื่อไหร่ครับครับ <g ười> เงินได้เร็วมากครับถ้าเลือกบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยหลังจากลงทะเบียนแล้วเพียงสามวันเท่านั้นเองนะครับ <หา S 2> ถ้าเลือกบัญชีไปรับเงินสดที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็สามวันหลังจากลงทะเบียนนะครับแต่ถ้าเลือกช่องทางบัญชีธนาคารเนื่องจากโปรเซสหลังบ้านของธนาคารค่อนข้างเยอะนะครับใช้แต่ละธนาคาร <g ười> ไม่เท่ากันนะฮะโดยรวมแล้วใช้เวลาห้าถึงสิบเอ็ดวันครับครับ <g ười> <Ừ. S 2> ท่านครับแล้วตอนนี้ผู้ที่ขอใช้ไฟใหม่ <c oughs> เงินประกันอันนี้เขายังต้องจ่ายอยู่ไหมครับตั้งแต่มาติคอรอมอออกมานะครับเราทางการไฟฟ้าเราก็ไม่ได้เรียกเก็บเงินประกันสําหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทหนึ่งและประเภท2แล้วครับครับทีนี้ระยะเวลาของการที่จะดําเนินการเรื่องนี้มันมีกําหนดระยะเวลาไหมครับว่าจะหมดเขตเมื่อไหร่อะไรยังไงหรือว่าเปิดไปตลอดคือไปลงเมื่อไหร่ก็ได้ขอเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ครับ การไฟฟ้านคะรหลวงยืนยันนะครับว่าการลงทะเบียนเนี่ยเราจะรอจนผู้ใช้ไฟลายสุดท้ายมาของเงินคืนนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราไม่ปิดการลงทะเบียนจนกว่าจะได้รับคืนแล้วทุกรายครับเพราะฉะนั้นประชาชนไม่ต้องกลัวนะครับว่าเงินจะหมดไม่ต้องกลัวว่าการไฟฟ้าจะปิดการลงทะเบียนนะครับอขอยืนยันครับว่าเราเปิดรับลงทะเบียนคืนเงินประกันจนกว่า ผู้ใช้ไฟรายสุดท้ายมารับเงินประกันคืนครับครับคุณผู้ฟังที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการคืนเงินประกันการใช้ไฟนะครับย้ํากันว่าโทรเข้ามาสอบถามท่านผู้ช่วยจะตอบให้นะครับท่านผู้ช่วยผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงหมายเลขศู3 5 5 5 7 7 2 2ะขอเป็นการฝากข้อความไว้นะครับคำถามไว้หลังใหม่แล้วกันนะฮะครับท่านครับอีกเรื่องหนึ่งครับว่าในกรณีที่ ผู้ที่จะขอลงลงทะเบียนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่ที่ดานิซ่ว่าตอนนี้มันมีการคือคืนงดให้บริการที่ที่การไฟฟ้านครหลวงอยู่ถ้าหากว่าเปิดดําเนินการเมื่อไหร่เนี่ยนะครับใครที่เขาไม่สะดวกลงทะเบียนออนไลน์หรือว่าผ่านทางโทรศัพท์คู่สายอะไรเนี่ยเขาสามารถไปติดต่อได้ที่ที่การไฟฟ้านครหลวงเองสิบแปดที่ทําการครับขอเรียนอย่างนี้นะครับสําหรับผู้ที่ยังมีปัญหาอยู่อย่างเช่นเปลี่ยนชื่อนามสกุล ครับอ่าโอเคอย่างนี้ลงทะเบียนไม่ได้นะครับครับหรืออาจจะผู้เสียชีวิตแล้วนะครับตอนนี้อย่างนี้ลงทะเบียนไม่ได้นะครับหรืออะไรทั้งหลายแหละที่ยังเป็นประเด็นที่ลงทะเบียนแล้วเครื่องไม่รับนะครับครับขอความกรุณาใจเย็นๆครับเราคาดว่าหลังหลังประมาณเดือนพฤษภาคมครับเราจะเปิดให้ลงทะเบียนให้ไปติดต่อที่การไฟฟ้านะครับแต่ตอนนี้ช่วงนี้วิกฤตจริงๆครับตอนนี้เราคิดว่าเราไม่ควรออกจากบ้านด้วยซ้ำ ให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลนะครับในการป้องกันการแพร่ระบาดเพราะฉะนั้นใครที่ยังมีปัญหาอยู่กรุณาอย่าเดินทางไปที่ทําการในช่วงนี้ครับนะบช่วงนี้เรางดงดรับการการเปลี่ยนชื่อหรืออะไรทั้งหลายแหล่เรายังไม่รับบริการนะครับตรงนี้ต้องต้องขออภยัยเพราะฉะนั้นลงทะเบียนออนไลน์นะฮะเราเราตรวจสอบแล้วยังมีผู้ที่ ได้สิทธิ์ลงทะเบียนออนไลน์ที่ไม่จําเป็นต้องเดินทางมาการไฟฟ้าอีกเยอะครับลงทะเบียนเข้ามาอย่าเดินทางมาที่การไฟฟ้าครับครับทีบบนี้มีอีกคําถามหนึ่งครับว่าช่วงนี้ก็คือทําตัวปกติใช้ไฟปกติถึงเวลาก็ไปจ่ายค่าไฟแต่กรณีที่มันมีปัญหาเรื่องของการไปจ่ายค่าไฟอาจจะไปจ่ายไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยฮะจะทํายังไงฮะครับเมื่อวานก็ในโลกโซเชียลมีเดียก็มีการแชร์ข้อมูลที่บิดเบือนนิดนึงนะฮะบอกว่าใครก็ตามที่ คืนเงินประกันไปแล้วถ้าเกิดครบกําหนดชําระวันรุ่งขึ้นการไฟฟ้าตัดไฟทันทีแชร์ไปทั่วเลยนะฮะขอเรียนข้อที่จริงครับว่าเราไม่ทําอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับณเ,นะเวลานี้นะครับเ,เราเราปฏิบัติตามมาติกกกพนะครับ,รบกับกบิจการพลังงานซึ่งเขาเป็นผู้กําหนดนโยบายนะครับในเรื่องของการคืนเงินประกันและในเรื่องของการปฏิบัติ ในขั้นตอนในการตัดไฟนะหรืองดจ่ายกระแสะไฟฟ้านะครับ uh huh. ทางกรกพเนี่ยยังไม่ได้มีคําสั่งให้เราปฏิบัติเช่นนั้นนะครับทุกวันนี้เรายังปฏิบัติอย่างเดิมครับหลังจากที่ครบกําหนดแล้วเราจะมีหนังสือเตือนให้มาชําระนะครับแล้วเราหลังจากนั้นยังไม่มาชําระเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปนะฮะท่านก็ยังสามารถที่จะ เราไปเตือนอีกรอบหนึ่งที่บ้านหน้าบ้านนะฮะความหมายก็คือท่านยังได้รับการเตือนอยู่สองครั้งนะฮะก่อนที่จะ งดจ่ายกระแสไฟฟ้าตามหลักเกณฑ์ที่กกบกําหนดครับอครับณวันนี้เรายังปฏิบัติอย่างนี้อยู่ครับไม่ต้องห่วงครับและเป็นไปไม่ได้แล้วครับที่วันรุ่งขึ้นเราจะตัดไฟทันทีเราการไฟฟ้าเราไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอกครับกรณีกับการที่เขาต้องอยู่ในภาวะว่างงานตกงานในช่วงนี้ครับหรือขาดรายได้เนี่ยอันนี้มีข้อตกลงของการผ่อนผันออกมาหรือยังครับสําหรับมาตรการผ่อนผันนะฮะเรามีนอกจากการคืนเงินประกันแล้วนะฮะเรายังมีมาตรการที่ จะลดค่าไฟฟ้าอีก3เปอร์เซ็นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเราจะเริ่มตั้งแต่เดือนค่าไฟฟ้าเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนสำหรับลูกค้าทุกรายนะครับไม่ใช่ลูกค้าประเภทหนึ่งและสองนะครับ,รบประเภทสามประเภทสี่นะฮะประเภทโรงงานขนาดใหญ่นะฮะทุกรายได้อานิสงส์เท่ากันหมดคือลด ค่าไฟ3เปอร์เซ็นเวลา3เดือนติดต่อกันนะครับอันนั้นคือมาตรการที่มาเสริมในเรื่องของการคืนเงินประกันตรงนี้ไปแล้วนะครับครับอีกมาตรการหนึ่งนะครับเราเห็นใจกลุ่มลูกค้าประเภท5ของเรานะครับคือลูกค้าที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมนะครับ <c oughs> เกี่ยวกับกิจการเฉพาะอย่าง <c oughs> อาพาร์ตเมนต์หอพักนะครับที่น่าจะรายได้ที่ที่ลดลงนะเนื่องจาก เ,เกี่ยวกับเรื่องการเข้ามาพักอาศัยนะครับ<ฆ>เพราะฉะนั้นาทางทางกออกพเนี่ยก็กําหนดให้การไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะให้ผ่อนชําระได้นะครับสําหรับรบ,บินค่าไฟเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมนะผ่อนได้เป็นเวลาหกเดือนครับ<ฆ>ตรงนี้ก็เป็นมาตรการเสริมเข้ามาอีกสําหรับลูกค้าประเภทห้า ครับนะคะครับมาตราการต่างๆเหล่านี้เนี่ยเหมือนกันทั้งการไฟฟ้านะครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือเปล่าฮะอ่าเหมือนกันครับเพราะว่ากรกพสั่งทั้งสองการไฟฟ้าครับให้ปฏิบัติเช่นเดียวกันครับอืมครับเอ่อมีคนมีคนฝากคำถามมานะครับเขาบอกว่าอยากทราบว่าเมื่อปี25 3 8้าสาสิบดเนี่ยได้ทำบ้านใหม่แล้วก็การไฟฟ้าเนี่ยกยกหม้อออกไปอ,อ่เสร็จเขาเขาไปติดต่อที่การไฟฟ้านนทบุรี ของเงินประกรันคืนเป็นเงินสา0ร้อยบาทแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีรายชื่อหม้อจึงไม่มีเงินประกรันคืนให้อยากทราบว่าทําไมถึงไม่ได้และจะมีโอกาสคืนได้ไหม,ไมเ,เรียย่งางน,นี้นะครับสําหรับผู้ใช้ไฟที่ขอไฟนะครับ,รบก่อนปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับก<ะ>ารไฟฟ้าไม่ได้เรียกเก็บเงินประกันน,นี้อันนี้ต้องย้อนอดีตนะครับ แสดงว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีการเ,<ข>เขาเป็นปีสองพัรยี่สิบปดฮะขออภัยครับสองพันห้าร้อยยี่สิบปดใช่ไหมครับใช่ครับสองพันห้ายี่สิบแปดทำบ้านใหม่ฮะ,ะ,ฮะแล้วก็การไฟฟ้าเนี่ยก็ไปยกหม่อออกครับฮเขาไปติดต่อของเงินคืนสามร้อยบาทแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีรายชื่อม่อก็เลยไม่มีเงินประกันให้ อ่ใช่ครับก็เนื่องจากว่าในปี2 5 2พันห้าอยี่สิแปดเนี่ยมีการปรับปรุงบ,บ้านใหม่นะครับครับแล้วเขาก็จะขอเงินประกันคืนเงินประกันที่คืนคือเงินที่วางก่อนหน้านี้ไงครับอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจว่าบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างก่อนปีสองพันห้าร้อยี่สิบสามอืมะครับแล้วถึงจะมาปรับปรุงบ้านในปีสองพันห้ารอยี่สิบปดนะครับครับในช่วงหลังปีสองห้าสองพันห้า้อยี่สามเนี่ยเรามีการเรียกเก็บเงินประกันก่อนอหน้านี้ไม่เสียเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้ถูกเรียกประกันเงินประกันตั้งแต่แรกครับนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับลูกค้าหลังจากปีสองห้าสองห้าสองสามนะครับที่เสียเงินประกันแล้วเราลงไปในระบบฐานข้อมูลของการไฟฟ้าทุกลายเพราะฉะนั้นในวันนี้การขอคืนก็คืนให้ทุกลายแต่จะคืนกับเจ้าของหลักประกันเท่านั้นครับอืมครับ คุณฟังที่ถามมาก็คงจะได้คาตอบแล้วนะครับคุณมีนาครับเอาละครับสุดท้ายครับท่านผู้ช่วยครับมีอะไรจะฝากถึงคผู้ฟังช่วงนี้เชญเลยครับครับก็อยากจะฝากผู้ฟังในรายการรอบรั้วเสมาทุกท่านนะครับว่าการคืนเงินประกันของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเราไม่ได้กําหนดวันปิดนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะจเย็นๆนะครับทยอยลงทะเบียนนะครับ เรื่อยๆนะครับสามารถลงทะเบียนได้24ชั่วโมงในช่องทางที่ที่ได้กล่าวไปแล้วหรือไม่สะดวกนะครับก็สามารถโทรศัพท์มาที่หมายเลข0 2 2 5 6 3 3 3 3ในเวลาทำการได้นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากลงทะเบียนแล้วท่านก็สามารถรอรับเงินนะตามช่องทางที่ท่านได้บอกเรามานะครับสำหรับผู้ที่ยังลงทะเบียนไม่ได้นะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอให้เชื้อทุเราลงก่อนนะครับเดี๋ยวการไฟฟ้าจะประกาศให้ท่าน เข้ามาติดต่อที่การไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงเงินเหล่านี้ก็เป็นเงินของท่านไม่มีวันไปไหนครับเงินตรงนี้การไฟฟ้าเก็บรักษาไว้ให้และไม่มีใครที่จะมาสวมสิทธิ์ท่านนําเงินท่านออกจากการไฟฟ้าได้เลยครับการไฟฟ้าดูแลให้เป็นอย่างดีครับนะฮะเพราะนั้นทางการไฟฟ้ายินดีที่จะคืนเงินให้กับทุกรายและรายไหนที่ยังมีปัญหาใจเย็นๆครับเราจะพยายามคืนให้ท่านทุกรายครับครับ และครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงครับในฐานะโฆษกการไฟฟ้านครหลวงนะครับคุณจารุรงค์สุริยาสินครับขอบพระคุณที่กรุณามาให้ข้อมูลครับท่านครับขอบคุณครับด้วยความยินดีครับครับสวัสดีครับ